ครับสวัสดีครับช่างแว่นอยู่ตรงถนนเยาวราชบริเวณ สี่แยกหน้าอำเภอเมืองภูเก็ตครับ ก็จะพาไปดูบรรยากาศ ในตัวเมืองภูเก็ตนะครับในช่วง ของการ ประกาศเคอร์ฟิว ในช่วงกักกันโรคโควิด -19 นะครับว่าบรรยากาศในตัวเมืองภูเก็ตเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ก็ บรรยากาศตอนนี้เวลา 10:15 น.นะฮะผมเข้ามาถึง ใกล้ๆย่านเมืองเก่าภูเก็ตแล้วนะครับก็มีร้านอาหารต่างๆเปิดกันอยู่นะครับร้าน ขายมอเตอร์ไซค์ร้านนี้นะฮะเปิดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูในย่านเมืองเก่ากันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เข้ามาถึง ตรงย่านเมืองเก่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม จะเลี้ยวซ้ายตรงถนนดีบุกนะครับ ตรงถนนเส้นนี้ก็เป็นย่านท่องเที่ยวนะครับ เป็นย่านของการถ่ายรูปมีอาคารซิโนโปรตุกีสอะไรต่อมีอะไรนะฮะ ในย่านเมืองเก่า ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ปั๊มน้ำมันก็ยังเปิดดำเนินการอยู่นะครับ เป็นปั๊มที่อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตนะฮะขับไปเรื่อยๆแถวๆนี้เลี้ยวขวาก็จะเป็นซอยโรมานีนะครับย่านที่ มีตึกซิโนโปรตุกีส ก็เป็นย่านท่องเที่ยวนะครับผมจะ ขับมอเตอร์ไซค์เลี้ยวขวาตรงบริเวณ ถนนเทพกษัตรีนะครับตรงแยกตัวโพเฟอร์นิเจอร์นี่นะฮะ ตรงนี้ถนนเทพกษัตรีตรงโรงแรมภูเก็ตทาวน์อินนะครับ ครับแถวๆนี้ร้านอาหารต่างๆก็ยังเปิดอยู่ร้านค้าก็ยังเปิดอยู่บ้างนะครับมาถึงสี่แยกถนนถลาง แถวๆนี้นะฮะตรงนี้ถนนภูเก็ตแล้วนะครับเข้าสู่ถนนภูเก็ตผ่านตรงแยกธนาคารชาร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมพาเลี้ยวเข้าไปถนนรัศดานะครับ ถนนรัศดา วันนี้ก็ มีรถจอดอยู่ข้างทางก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงานะครับ ร้านค้าต่างๆก็ปิดนะฮะ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ แถวนี้ก็มีธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารธนชาติ นะฮะร้านค้าต่างๆก็ปิดนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีร้านสะดวกซื้อก็ยังเปิดอยู่นะครับ ย่านนี้ผมขับมอเตอร์ไซค์มาถึงวงเวียนสุริยเดชครับ ก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ ถนนพังงานะครับ เดี๋ยวขวาอีกทีนะฮะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง ก็เข้าสู่ถนนพังงา นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศก็ ร้านค้าต่างๆ ก็ปิดบริการนะครับ ตรงนี้ก็มีธนาคารกรุงเทพนะครับ เป็นแหล่งย่านการเงินนะครับ ที่มีธนาคารต่างๆ ที่เป็นสาขาภูเก็ตมาตั้งอยู่นะครับ ก็ร้านค้าก็ปิดบริการนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีร้านคุณจี๊ดยอดผักตรงนี้นะฮะ มีแกร็บฟู้ดมา ต่อคิวนะครับ เพื่อไปส่งลูกค้า ตรงนี้ก็เป็น โรงแรมสินทวีนะฮะ ผมขับมาถึง ตรงแยกธนาคารชาร์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งถนนพังงานะครับ ก็ผมผ่านตรงไปเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีพวกธนาคารออมสิน บริษัทกสทโทรคมนาคมนะครับ อยู่ด้าน ขวามือนี้นะฮะ ก็ ขับไปจนถึงสี่แยก โรงภาพยนตร์เพร์ลเก่านะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ